พี่ก๊อฟรู้ยังมาแล้วครับมาดูคู่นี้ครับ
ร้านผมด้วยครับ
แชร์ด่วนๆเลยครับ มาแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ พี่ก๊อฟรู้ยังมาแล้วครับนี่ฮะ หวานยิ้มกัญญาพัฒน์นะหวานเย็นช่างเขียนครับ นี่ช่างหนุ่มบอกว่าแชร์นะครับขอบคุณมากๆ มาครับมาดูคู่นี้ครับพี่เถิกมาแล้วครับพี่เถิกมาแล้ว นี่นะครับอยู่ฝั่งน้ำเงินครับสจช่อนนะเสียใหม่ละเทพพาน้ำจืดชุ่มยุงบินครับ มาแล้วครับ FC ครับ FC ครับนี่ครับพี่เถิกครับ มาดูคู่นี้ดีกว่าฮะคู่นี้คู่ที่3ครับปันยิ้มกัญญาพัฒน์หวานเย็นช่างเถียนครับอยู่ฝั่งแดงฮะเจอกับสจช่อนเสียใหม่ลังเทพพาน้ำจืดชุ่มยุงบินครับ มีซอยอยู่ฮะเขาเรียกว่าซอยสุขใจก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย มาดูคู่นี้ครับ ช่างเถียนทำไวครับช่างเถียนทำไวฮะมาดูชุ่มยุงบินตามอยู่
สูสีสูสีกันเลยนะครับสำหรับคู่นี้
บินตามอยู่ครับ ตามอยู่ครับไปเส้นว่าไงเรียบร้อยครับโอ้โห
ไปเล่นยังไงครับพี่ไก่บอกว่าไปเล่นยังไง
สูสีมากครับกล้องต้องมาครับ
โอ้โหดูกล้องครับ
กล้องต้องมา
ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับวันนี้
โอ้โหช่างเถียนแรงมากครับ
สำหรับคู่นี้นะครับ
นะ ปันยิ้มนะครับหวานเย็นช่างเถียนครับแรงจริงครับ
สูสีมากนะครับดูกล้องนะครับ
นะสจช่อนเสียใหม่ลังเทพพาน้ำจืดนะฮะชุ่มยุงบินเนี่ยตามไปติดๆนะฮะมาดูปลายเส้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
แล้วก็ไปกันว่า
โอ้โหเบียดปลายเส้นเลยครับคุณผู้ชมครับเบียดปลายเส้นครับ เบียดปลายเส้นเลยครับ โอ้รอบนี้นะครับหวานเย็นทำมาดีครับ
เป็นนั้นว่าเดี๋ยวดูกล้องนะครับระหว่างนี้นะครับทีมใดนะครับที่ ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับบริเวณเต็นท์กรรมการนะครับมีก๋วยเตี๋ยวบริการนะครับฟรีนะครับ
คู่นี้เดือดจริงๆครับสูสีมากครับ
ย้ำนะครับว่าฟรีนะครับ
ช่างเถียน หวานเย็นทำดีครับ
ไอติมด้วยนะครับพร้อมของหวานเลยนะครับ
น้ำเงินเข้าไป
เป็นว่าน้ำเงินเข้านะครับ
นะผ่านน้ำจืดเข้าไปครับผ่านน้ำจืด โอ้โห
เป็นนั้นว่าขอโทษครับสจช่อนเสียใหม่ลังเทพในพานน้ำจืดชุมนุมบิน2นะครับน้ำเงินเข้าไปนะครับ
นะสจช่อนเสียใหม่ลังเทพผ่านน้ำจืดชุมยุงบินเข้าไปครับโอ้ กินปลายเส้นเห็นเลยครับสุดยอด
Good to meet you, bro.
โอเค
I see you. I watch on TV, Facebook. I watch you.
โอเค Thank you.
I watch.
ดีเจไก่ดีเจไก่
Yeah, I watch all the time. I watch every time.
โอเค
Yeah, I watch.
โอเค thank you, thank you.